ราคาขันแม่นมาเปิดราคางัวตัวนี้สิอยู่เท่าไหร่ครับพ่อตัวซำนี้
เปิด คู่นี้คือว่าเสียว16นั่นนะคันนั้นน่ะ
ตัวใด
ตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะแม่สาวคือกันตัวนั้นบ้านทับ
ตัวข้างหน้านะครับเนาะ
ตัวนี้กับตัวใหญ่อยู่นี่ครับ
คู่ ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวที่ตัวใหญ่ก็ตัวนั้นอีกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ก็
ได้โครงสร้างสูงต่อสิบ่หนาบันตัวนั้นมันเถอะเพิ่นเสียว16เด้อคู่นี้ก็สิตกตัวละ
แมน
80,000 นะครับคันแม่นนั่นก็ได้ตัวนั้นผสมแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับกับบรรยากาศช่วงแลงๆนะครับกสิพาพี่พาน้องมา ชมงัวย่ามเย็นนี่แหละครับพี่น้องครับกสิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง งัวของคุณพ่อผู้หนึ่งนะครับเนาะที่เพิ่นอยู่นี่แหละเดี๋ยวสิพาพูดคุยเรื่องของ วิถีชีวิตการเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องครับของเพิ่นนี่ นี่แหละครับ ซึ่งเพิ่นบอกว่าวิถีชีวิตการเลี้ยงวัวนี่เลี้ยงมาแตะโดนแล้วเด้ครับพี่น้องเป็น20 ปีแล้วล่ะส่งจนลูกเรียนจบมีการมีงานแล้วครับพี่น้องแล้วก็ผู้ใดสงสัยว่าราคางัวช่วงนี้ในช่วงลัมปีสกินนี่ครับราคาเป็นจังไดเดี๋ยวผมดิลองถามพ่อให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับแล้วก็อยู่นี่เป็นหรือว่าเป็นนะครับลัมปีสกินแล้วก็ ถามว่าเป็นเพิ่นป้องกันจังไดถ้าเป็นเพิ่นรักษาจังไดนะครับเดี๋ยวก็จะมาพูดกันในคลิปนี้จะเข้านะครับพี่น้องครับคุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้คุณพ่อหยังครับ
คุณพ่อสันขมบัตรครับ
คุณพ่อสารอันนี้บ้านหยังครับพ่อพิกัดตรงนี้
บ้านหนองเขื่อนสร้างครับ
ขึ้นหนองขึ้นสร้างเนาะ
แมนครับ
หนองขึ้นสร้างนี่ตำบล
ขาสงคอนครับ
ท่าสองคอน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเอาปัจจุบันของพ่อนี่มีงัวอยู่นี่จักโตครับพ่อ
มีวัวอยู่นี่7 ตัวครับ
7 โตตะกี้หลายก็นี่บ่ครับ
แมนผมปล่อยออกหลายแล้วครับผมว่าช่วงก่อนว่าง
ปล่อยออก ก้อนโลกนี่มันบ่
ครับก่อนโลก
ครับเอาปกตินี่พ่อนี่เป็นนายห้อยน้ำบ่
ก็บ่เชิงครับ
บ่เชิงนายห้อย
ครับ
เอา
ไปก็ที่ตะกี้ก็ไปหาอยู่ แต่ว่าเจ้าของ ติดงัวหลายตัวก็บ่อยากไปเรียนน้ำแม่บ้านบ่ใครนั่นอยู่ให้
ก็คือบ่มีผู้อยู่ทางบ้านดูแลทางนี้มันเถอะ
ครับ
เอาชีวิตการเลี้ยงงัวของพ่อนี่เลี้ยงมาจักปีแล้วครับพ่อ
เรื่องมาประมาณ30 ปีนี่ละ
โอ้30 ปีครับพี่น้องเห็นบอกว่านี่ไอ้การเลี้ยงงัวนี่บ่พ่อที่ว่าส่งลูกเสียส่งเสียเรียนจบ
แม่นครับ
โอ้มีการมีงานเฮ็ดเหมือนแล้ว
แม่น
บัดนี้การเลี้ยงงัวของพ่อนี่เริ่มเลี้ยงงัวแบบใดก่อนครับที่แรกๆ
ที่แรกก็เรื่องเลี้ยงงัวหมูหูเหย้า
งัวหูสมัยโฮโต้สมัยบอยอุบลช่วงนั้นนะครับเนาะมันสีดังๆกระแสมันสีมาแฮง
แมนแมนแมน มันมาแล้วสู่เขาบ่ไหวพวกเลี้ยงถึงเสียสู่ผู้เลี้ยงเขาเลี้ยงหน่อยบ่ได้ครับ
ครับ
มาหมุนอันนี้เป็นอันนี้มันดีก็กันบัดนี้
เป็นบามันลูกผสมนี่เนาะ
ครับลูกผสมนี่ดีก็ครับ
ครับ
ครับ มันที่
โอ้
รายได้ก็ตก
บัดนี้
ขันเลี้ยง4-5แม่งสิก็ตก7-8 หมื่น8 หมื่นอยู่ ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งมันว่าครับพ่อนี่
แม่นมันต้องได้ขายทุกปีมันจังสิขึ้นมามีทุนขึ้นมาครับ
ครับ บัดนี้ผมถามเนี่ย เจ้าของพ่อนี่เลี้ยงนี่ปกตินี่ของพ่อนี่เก็บแม่บอกไว้ถ้าเป็นแม่พันธุ์ในคอกนี่เทื่อละจักโตครับ
บอกหาบอกสี่ บัดนี้คิดว่าสิเอาไว้หา
แม่บอกนี่4 โต
แม่นบัดนี้สิเอาไว้หา
เสียวไว้หาโตเปียงคือเอาไว้หาครับสี่มันหน่อยพดบ่
คือว่ามันหน่อย
คิดว่ามันหน่อยนะครับเนาะ เอา
มันบ่พอ
ครับผมบัดนี้ไอ้
อยากได้หลายนะครับ
อยากได้อะไรคันเขาเลี้ยงหลายมีกำลังหลายก็สิได้เงินใส่หลายนะครับปีหนึ่ง
แม่น มันสิมีเงินเก็บหลาย
บัดนี้ ครับสังเกตเห็นอยู่นี่ของพ่อนี่ เห็นอยู่นี่2ตัวนี่เป็นลัมปีสกินหนักเลยเด้อครับพี่น้องนี่แต่ว่ามันจะหายแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
บัดนี้ผมถามนะครับการใน โรคเป็นลัมปีสกินเข้ามานี่สำหรับเกษตรกรพี่น้องผู้เลี้ยงงัวสำหรับ ของเขานะพ่อคิดว่ามันหนักบ่ครับโรคนี่สำหรับพ่อ
หนักอยู่
สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรบัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน 18% และสูตรโปรตีน 22% ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ 0897102244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง
หนักง่วงโตกำลังสีบ่ดีเนี่ยมันสิอยากไปบ่รอด
ก็คือสุขภาพร่างกายบ่ดีนี่มันสิบ่รอด
บ่รอด อันนี้บ่กินนมถึง3 มื้อ
ครับ
มันยังอยู่ได้มันเลยบัดนี้มันเลยพลิกมาเป็น พลิกเป็นเศร้าเป็นหายไปก็กินยากินนมยังได้
ครับอันนี้ก็คือแผลแตกตกสะเก็ดเลยนะครับเดี๋ยวก็รอแต่ฟื้นฟูร่างกายครับพี่น้องบัดนี้ถามนะครับว่า ก่อนที่จะมาตกสะเก็ดบัดนี้มันเป็นมาจากเดือนครับระยะเวลาครับตัวนี้
ได้เดือนกว่าๆนี่ล่ะ
เดือนกว่าๆนะครับเนาะ
แมน
เอาบัดนี้พ่อสู่กับมันมานี่อยู่นี่หนัก2ตัวสู่กับมันมาแบบใดแน่ครับพ่อ ฉีดยาหลายปานใดครับ
ใช้ฉีดยาน้ำหมอตามบ้านนี่ก็เอายาเขียวใหญ่ไปโพกอก
บัดนี้พ่อได้ใส่สมุนไพรหยังบ่ เฮือก็
สมุนไพรนี่ บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่นะครับเอาแต่ให้หมอฉีดยาให้แล้วก็ยาเขียว
แม นเอายาเขียวใหญ่ไปโพกับเอายาเหลียงยาแหล่มาท่ามา
ครับ
สมานแบบบาดมันก็หายครับ
ครับ อันนี้เป็นตัวผู้นะครับอันนี้ลูกของพ่อไดเนาะครับพ่อนี่
อันนี้ซีไว้ครับ
CY096 นะครับเนาะบัดนี้อีกตัวหนึ่งล่ะครับ
แมน ตัวนั้นกับแมนเหมือนกัน
ลูก CY คือกันเนาะครับเนาะ
ตัวนั้นเป็นตัวแม่ครับ
แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแม่ที่ครับขันบ่เป็นนั่นลำปีนี่ตัวนี้สิงามเลยพี่น้องสี
แมนตัวนี้งามครับสีมันให้ดีทรงครับ
เบิ่งแม่มันโบดครับแม่บ่แดงเด้พี่น้อง
เสียดายครับ
แต่ว่าแม่ติดโบดแต่ว่าลูกแดงเข้มเลยเด้อครับพี่น้อง
แดงเข้ม
ตัวใหญ่อีกต่างหากงัวสองตัวนี้อายุสำคัญบ่กว่า
ทำกันเกิดกันอาทิตย์เดียว
เพราะว่าตัวที่ซ้ำกันเลยพี่น้องตัวนี้งามๆครับพี่น้องนี่
อาทิตย์เดียว
เดี๋ยวก็รอเบิ่งว่าครับมันครบขวบปีแล้วแผลมันสิเป็นจังไดเนาะครับพี่น้อง
เกิดก้อนกัน ตัวนี้กันตามจริงมันสิงามครับ
แม่นงามอยู่ดอกพี่น้องนี่
สีแดงว่างหันมันโอ้ยเป็นตาหักครับบัดนี้มาเป็นจังซี่บัดนี้หัวตะฟื้นนี่ละ
ครับบัดนี้ตอนสองตัวนี้หนักสุดไหมเพราะอาการมันเป็นจังไดแน่ครับนี่
อาการก็ซึมบ่กินยาน้ำตาไหล
มันกินนมได้บ่ครับ
บ่กินอยู่3 มื้อสังเกตเบิ่งอะ
บ่กินนมแม่มันกินบ่ได้มันเถอะ
แม่นมันปากมันเปียไปนะครับดังมันก็เปียนี่ครับของหัวทหารครับดังมันน่ะ
มัน ปกติขันเป็นหนักแบบนี้มันสิหายใจหอบแล้วกันน้ำมูกย่อยพุ่นนี่พี่น้องรุ่นนี้
ครับ มันลักๆแม
ยืนแบบบ่นอนพุ่นล่ะนี่ นี่
นยืนซึมน้ำตาไหลย่อยอยู่ซั่นมัน
แม่นครับ บัดนี้ถามเนี่ยตัวนี้เป็นลูกของตัวโบดเนี่ยเนาะ
แมนตัวนี้หลวงตัวนี้ครับ
ตัวนี้ละพอเป็นลูกของไอ้แม่เด้แม่มัน
แม่นี่
โอ้แม่ขาวนี่สิ
ลูกหัวตะขี้ไล่ทีเดียว
เนาะ
ลูกสีแต่ก้อนมันสีเข้มเลย
แม่นบ่
ลูกมันแต่ว่ามีแต่ตัวผู้แต่ว่าหัวตะเป็น
แต่ว่า ครับ
ตะกี้มันลูกมันสีแดงเข้มบักคักเลย
โอ้พี่น้อง
หัวตะมาเป็นสีกบเปียกเทีเดียวนี่นะหัว
ครับ ขนาดอันนี้พอเพิ่นว่าบ่แดงนี่ครับแต่ก็ทุกตัวนี่สีแดงเข้มกว่านี้ได้มาเถอะ
ตะกี้ สีแดงเข้มแบบนี้สีเลยนะ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งแม่นะครับพี่น้องเป็นงัวแม่หางใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ นี่ เครื่องดำจิ้มดำนี่ครับพี่น้อง เครื่องบดนะครับพี่น้องครับนี่ อ๋อขาดำ โอ้บัดนี้หมูงัวแดงๆมันเป็นงัวสาวหรืองัวหยังพอนี่
งัวสาว
ผสมไปครับหมูน่ะ
ตัวนี้ยังมากันผสมตัวนั้นผสมแล้วนะ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งงัวไอ้หมูนี่นะครับงัวสาวหมูนี่ ของพ่อนี่ก็ถือว่างัวนี่เป็นงัวที่โครงสร้างใหญ่เด้อครับที่เถียวมาเป็นแม่บอกเล่มบ่บัดนี้คิดว่า
ครับ ครับว่าเสียวมาบอกเลยครับ
โอ้พอถามในตัวนี้อยู่ตะโดนไหมครับนี่ได้ลูกจักโตแล้ว
โดนแล้วครับได้ลูกเป็น หาโตหกโตแล้วครับ
เนาะ
หาหก ประมาณหาหกโตเจ็ดโตนี่แหละหกเจ็ดโตนี่แหละ
แม่มันคงใหญ่เป็นตะลูกใหญ่ดีดอกพี่น้องนี่วันนี้อนาคตแม่บอกของคอกนี่หมูนี่มันบ่ครับนี่
แมน
ตัวนี้ผสมของพ่อใดไว้ครับตัวนี้พ่อ
ตัวนี้ยังไม่ทันได้ผสมครับลูกมันบางลมปีสกินแล้วมันตายลูกมันตายเนี่ย
โอเต ลูกโอ้ก็แสดงว่าของพ่อนี่มีงัวตายตอนนั้นมันจะออกมาได้จักมือมันตายครับพ่อ23อาทิตย์ป่ะ
ประมาณ15 มื้อนี่มั้ง
15 มื้อ10 โอ้ 17 มื้อนะครับเนาะ
17 ซะ
คือเอาบ่อยู่เลยบ่พ่อ
แม่นมันให้ว่าเห่าดงลงบักคักเลียนอ้อมคอกป่านนี้เอามาเป็นเด็ดสองตุ่ม
ครับ
ขึ้นทันทีเลย
ครับ
อยู่กับหมองนอนกินนมอะไรมันน้อยมาละ มันน้อยมันเลย เป็นแบบว่า ขันดูนมอะไรว่าน้อยมันต้องตาย
ครับ
ขันรุ่นซ้ำมันสิ3 มื้อ 4 มื้อมันได้อยู่ ขันรุ่นซ้ำมัน
ครับคือลัมปีสกินนี่ก็คือมันจะเป็นหนักกับง่วนหน่อยไหมครับยิ่งเกิดไม่กัน
แม่น
ภูมิต้านทานบ่ทันได้แข็งแรงครับพี่น้องครับ
มันสิบังคับเลย แม่นเสียงแรงมาเลยหาวมาเลยก็อยู่มันเป็นขันไม่ได้ขึ้นแล้ว
ครับบัดนี้หมูจังซี่นี่มาอยู่น้ำพ่อโดนไปครับงัวหมูที่จะเป็นแม่บอกนี่เอามาขอบโดนไป
แม่นี่มันเกิดอยู่กับนี่เพราะมันเป็นลูกแม่นี่
โอ้ตัวนี้เป็นลูกของแม่โบตัวนี้เด้อครับพี่น้อง
ครับครับครับ
นี่
ครับ
แสดงว่าเป็นงัวลูกของเด้อตัวนี้แม่
ครับ
บัดนี้ตัวนี้ได้ลูกไป
ตัวนี้ได้ลูกกันนั่นลูกมันตัวแม่สาวนั่นครับ
ที่ว่ามัน นอกตัวตายแล้วก็เป็น
ครับมันตัวเป็นไอ้มัน
พี่สาว ตัวแดงๆพุ่นบ่
ตัวแดงนี่เป็นพีมันครับนะ
ตัวแดงไงเป็นพีแล้วก็อีกตัวนึงตาย
ครับ
นะครับ วันนี้พ่อผมถามในการรักษาลัมปีสกินปัจจุบันนี่พ่อยังให้ยาให้หยังคือพ่อแล้วบ่ให้แล้ว
ให้คันมันมีเกล็ดออกมามันเป็นบาดเลียดเลียดเอายาเหลียงยาแหล่ใส่มันก็แข็ง
ถ้าแผลมันนะครับเนาะ
ครับถ้าสมานแผลมันตามอาการล่ะเพราะว่า
แต่ว่า
มันหายแล้วเลี้ยงที่เป็นหอบเป็นหืดยังมันไม่มีแล้ว
ครับแต่ว่าบ่ได้หมอมาให้ฉีดยาตอนนั้นหมอก็ได้
บ่เดี๋ยวนี้บ่ได้ฉีดครับ
ครับบัดนี้หมดค่าใช้จ่ายหลายปานใดครับพ่อ
เบิดเงินนี่
<laughs> จากพัน
5-6 พันนี่ล่ะ
5 ถึง 6 พันบ่ธรรมดางัวตายอีกสั่นเนาะพ่อเนาะ
แม่น
บัดนี้งัวตายเดี๋ยวพ่อก็ถ่ายรูปไว้อีกไปลง
ถ่ายไว้ไปลงอยู่ครับ
แม่นครับก็สิตอนนี้ไออันเก่านี่เพิ่นไว้6,000นะครับเนาะงัวอายุต่ำกว่า6 เดือนแต่ว่าเพิ่นกับ ขอเพิ่มไม่รู้ว่าสิได้เท่าไหร่เด้อพ่อเด้อครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง นี่ วิถีชีวิตของการเลี้ยงวัวพ่อก็คือรายได้ ก็คือตลอดน้อมก็อยู่แบบนี้มีงัวมาตลอดถ้าบ่มีงัวเนี่ยครับรายได้ของพ่อสิใส่มาจากไส
ครับ ครับตลอด บ่มีอะไร
บ่มีรายได้เลยแม่นบ่ครับ
คันถ้ามีงัวนี่เขาก็ต้องอาศัยว่าปีหนึ่งมันได้ตกมาหาเขาทีหนึ่ง ปีหนึ่งมันต้องได้
นี่เด้อครับอันนี้ คอกสิเฮ็ดไว้นี่บ่พ่อ
แม่นสิเฮ็ดคอกไว้ให้พักเอาเขาห่มเวลา
โอ้
ฝนตก เอาเขาบ้านน้ำแต่ว่าเขาเอานี่คันน้ำมันตกกลางเว้นน้ำเว้นเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ตอนกลางเว้นเอาเขานี่ปั๊บเอา หัวอาหารเอาหญ้าเอาหยังเขานั่นนี่เลย
ครับอันนี้คอกไม้ก็คือปกติฝนตกนี่สิบ่มีหม่องอยู่มันเถอะ
แม่น
มีแต่โฮมนี่เนาะ
แม่นบัดนี้เอาเป็นคอกแล้วบัดนี้สิเอาเขาคอกเพราะว่าเห็นมันเป็นหลายบางหัน
ครับ
ย่านน้ำ
ครับบ่แม่นเพิ่นอยากกลับบ้านที่พอคือย่างไปประตูแม่นบ่นี่
กลับก็บ่ออกก็คันบ่เปิดให้ออกก็บ่ออกไปบ่ได้
บ่ออกติ ครับ เอาบัดนี้ผู้ใดสงสัยว่าราคางัวขึ้นหรือลงเด้อครับพี่น้องครับคุณพ่อนี่เพิ่นบ่ได้เป็นนายฮ้อยเด้อพี่น้องเด้อก็คือเพิ่นเลี้ยงของเพิ่นนี่แหละเดี๋ยวผมสิลองถามว่าราคางัวแต่ละตัวอยู่นี่ปกติถ้าให้เราเปิดให้ถ้าให้เราขายให้หมู่นายฮ้อยมาซื้อนี่เราสิขายตัวเท่าใดแต่เก่านะครับเนาะแล้วก็ปัจจุบันเท่าใด นะครับ เอาพอจังงัวไอ้ประมาณนี้แหละครับพ่อ นี่ตัวสาวนี่
แม่นี่ทับแล้วครับ
โอ้ตัวนี้ทับแล้วเอาราคาผสมแล้วพันจักรอบไปครับนี่
บ่ทันได้ผ่านหรอก ผสมวังได้ประมาณ20กว่ามื้อนี่ล่ะ
ใช่พอใดล่ะพ่อ
ใส่บักกัน ทศพลแม่ 116อิหยัง
ทศพล YZ116 นะครับพี่น้องทศพลเด้อเอา
116
ราคาขันแม่นมาเปิดราคางัวตัวนี้สิอยู่เท่าใดครับพ่อตัวซ้ำนี่
เปิด คู่นี้คือว่าเสียว16นั่นน่ะคันนั้นน่ะ
ตัวใด
ตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะแม่สาวคือกันตัวนั้นบ่ทันทับ
ตัวข้างหน้านะครับเนาะ
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่อยู่เด้ครับ
คู่ ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวที่ตัวใหญ่ก็ตัวนั้นอีกเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ก็
ได้โครงสร้างสูงต่อสิบ่หนาปานตัวนั้นมันเถอะเพิ่นสิเอา16เด้อคู่นี้ก็สิตกตัวละ
แม่น
80,000 นะครับคันแม่นนั่นก็ได้ตัวนั้นผสมแล้วนะครับ อันนี้ มันถือกว่าตะกอนถ้าแม่นก้อนไหนลัมปีสกินราคามันสิอยู่ส่ำนี้บ่พ่อ เฮ้ยส่ำเก่า
คือว่าสิบ่อยู่ส่ำนี้ล่ะ
กันก้อนนั่นเนาะอันนี้คือหลุดลงมาแน่แล้วมันบ่นี่
แม่นแม่น ครับ
ราคาก็สิอยู่
มันอยู่แบบธรรมดาแน่แล้ว
ครับ นี่นะครับเด้อ บัดนี้ถ้าจังเป็นแม่ลูกล่ะพ่อราคาสมมุติว่าต
แม่นี่ก็ลูกวันนั้นเนาะ
ัวนี้ คู่นี่ล่ะลูกผัวสมมุติคู่ลูกผัวก่อน คู่ลูกผัวซับเนี่ย
แม่นี่ก็ ราคา 7-8 หมื่นนึงกันล่ะครับ
ราคา7 ถึง 8 หมื่นนะครับคู่นี่
คู่นี้เลย
เด้อ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่เนาะ
คู่นั้นก็คือกันคู่แดงนั่นก็คือกันครับ
คู่นั่นเท่าไดพ่อ
คู่แดงก็ราคา7-8
คู่
หมื่นนึงกันแหละครับ
7 8
คู่นั้นกับลูกครับลูกตัวแม่ครับ
กับลูกแดง ลูกมันก็แดง
ลูกตัวแม่ลูกตัวแม่นะครับ
ลูกตัวแม่ครับพี่น้องราคา7-8 หมื่นคือราคาปัจจุบันคือราคาไอ้ก้อนละบาทครับราคาที่คิดว่า ราคาปัจจุบันบ่พอตอนนี้
แม่นราคาปัจจุบัน
โอ้ยงัวเรางามนี่พี่น้องครับแล้วก็ เห็นไหมตัวนี้ไหมพี่น้องแดงดีๆว่ะ นี่
มันมาเป็นหลายวังแต่มันเลยบ่เป็นตาหักตะกี้มันเป็นตาหักเป็นตาหัก
ครับ
หักว่า
นี่คันบ่มีแป้วงามโพดพี่น้องนี่สิไปได้อีกไกลคอยยุ่ครับนี่
แม่น มันมีแป้ว
จิ๋มดำนะครับเด้อ นี่แหละ วิถีชีวิตของคนเลี้ยงวัวนะครับยามแลงๆจังซี่แหละครับพี่น้องครับ เอา นี่ บัดนี้ตามที่พ่อเบื้องเราดิราคางัวคิดว่ามันสิขึ้นหรือสิลงครับ ต่อไปถ้าสมมติว่ามีการเปิดตลาดนี่
ก็ว่าคือว่ามันสิไปอยู่ดอก พอมันมีในห้อยพอแฟมาหน่อยเอาไหมครับ
บ่ลง
แต่พัดเริ่มเป็นบางเสีย3-4
โอ้
มือมานี่มีในห้อยเริ่มถามเราไหม
เริ่มถามเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นเริ่มให้สัญญาณเข้ามาแล้ว คิดว่าสิติง มันสิติงแล้วล่ะบัดเนี้ย
ครับ วันนี้คิดว่าราคาสิขยับขึ้นจากนี้บ่
ขึ้นอยู่
ราคางัวคิดพ่อคิดว่ามันสิลงบ่เอา
ครับ ฮะ
คิดว่าราคางัวมันสิลงบ่
สิบ่ลงไปก็นี่ดอก
บ่ลงไปก็นี่ดอกนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงัวงามนะครับพี่น้องเด้อลูกผสมครับพี่น้อง นี่ แหละเลี้ยงไว้พ่อได้คือต่ออยู่เด้อครับพี่น้อง
สิบ่ลงไปก็นี่ดอก เพราะว่ามันอยู่ราคานี้ไหม
ครับ
เขา
เอา บัดนี้ไอ ในส่วนของ การเยียวยาล่ะครับ พ่อได้เฮ็ดหยังไว้แน่แล้ว
เฮ็ดถ่ายรูปไว้แล้วครับ
ไปส่งรูปไปขึ้นทะเบียนเฮียนพยาบาลอหย่างไปครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็รออย่างเดียวเนาะครับ <laughs> รอแต่เพิ่น
รอแต่เพิ่นให้เยียวยาเพิ่นเยียวยาทำไมก็ แล้วแต่เพิ่น รัฐบาลที่เห็นว่าสมควรทำไหน
ครับผม ครับ พ่อ เลี้ยงงัวมา20-30 ปีนี่ ปีใดครับที่ราคางัวเป็นขาที่สุดครับ
5-6 ปีขึ้นหลัง
5-6 ปี
5-6 ปีเนี่ยประมาณ5-6 ปีนี่แหละ
ขึ้นหลังอ่ะ
ที่ได้หลาย
แต่บ่แม่นปีกายปีก่อนบ่
บ่
บ่แม่น
ยับไปอีกจักหน่อย ยับไปอีกจักหน่อย
แต่ ช่วงนั้นขายได้ตัวหนึ่งเท่าไหร่ราคามันสูงสุดเอาเฉพาะคอกของพ่อได้ครับเด้อ
ตัวละ30,000 กว่า มันสิเป็นงัวผู้น้อย
งัวอหยัง โอ้
บ่เคยได้ขายงัวแม่จักเทียเด้อยู่นี่มีแต่ขาย ผลิตลูกขายอย่างเดียว
ก็คือเอาตัวผู้ออกไปขันตัวแม่จงไว้อย่างซี่บ่
แม่นผลิตลูกขาย
ครับ
คือว่า พอได้3พอได้7-8 เดือนเอาออกไปเนี่ย
ครับ
เคยผสมลูกผสมเคยผสมมันงัว อันนั้นเด้เนี่ยงัวอีหยังอ่ะงัวอัน
งัวหู
อีหยังหนองัวนอเขางัวมัวนั่นไหมั
ง วชาโลเล่
โซลาเล่เลยนะ เป๊บเลยแม่เนี่ยให้เป๊บเลย
บ่ครับ
สมซาลาเล่ให้นี่บอกโอ้ย
คือชาโลเล่เล่นบ่
แม่น
โอ้เอาแต่ก่อนนี่แม่บอกอยู่นี่เคยใส่งัวหูบ่พ่อหมูตัวแม่พันธุ์จังซี่
เคยใส่อยู่
มันออกมาจังไดครับ
มันออกมามันเป็นหูใบใหญ่ๆแต่ว่ามันบ่หูพันมันเลี้ยวๆคือเขาไหม
โอ้
เลยเปลี่ยนมาเป็นอันนี้เลยเปลี่ยนมาเป็นอันลูกผสมบามัน
เป็นบามัน ครับผม
มันเป็นใบใหญ่ๆยาวอยู่หูใบใหญ่โพดแต่ว่ามันบ่เป็น มันถึงบ่อันนั้น
ครับผม เอานี่แหละครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศตอนแลงๆนะครับพี่น้องครับพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรเฮานี่แหละผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็เจอทั้งปัญหาของโรคคนนะครับพี่น้องแล้วก็หนัก
ออกไป ออกไปลูกออกไป
ที่สุดสำหรับพี่น้องเกษตรกรก็คือโรคงัวเข้ามานี่แหละนี่จังซี่เพิ่นก็หมดค่าใช้จ่ายไป5-6,000พุ่นละครับพี่น้องครับ
เฮ้ยเฮ้ยออกไปออกไปลูกออกไป ออกไป ไปไปออกไปออกไป
ก็ได้ฮู้ได้เห็นไปแล้วเนาะกับ คาดการณ์ของราคางัวนะครับพี่น้องครับก็ให้พี่ให้น้องพิจารณาเบิ่งเอานะครับพี่น้องครับจะซื้อจะขายวัวก็อยู่กับความพอใจของเฮาทั้งสองฝ่ายแหละครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
เอา
ออกไป
นี่แหละครับ เอาจังไดคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับพ่อเด้อขอบคุณหลายๆครับแวะมาเล่นน้ำครับสวัสดีครับ
ครับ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  ครับ